สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Sensei Gokko หรือว่าเล่นเป็นคุณครูนะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดเรื่องการเลือกวัสดุในการทำหนังสือนิยายค่ะ มันมีฟังก์ชันอะไรบ้างที่จะมาเลือกแต่งตัวให้กับหนังสือหนึ่งเล่มนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่ายิ่งลูกเล่นเยอะเท่าไหร่ต้นทุนต่อเล่มก็ยิ่งสูงขึ้นเท่านั้นนะคะ เอาที่ทุกคนไหวเนาะ อย่าให้ตัวเองเจ็บมากนะ <laughs> พูดถึงเรื่องแรกก่อนเลยก็คือเรื่องกระดาษเนื้อในที่ใช้ตีพิมพ์นิยายนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นกระดาษกรีนลีด กรีนลีดก็คือกระดาษถนอมสายตาค่ะ จะมีสีเหลืองนวลๆนะคะ ความหนาก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า กรัมขั้นต่ำค่ะ ไม่ควรเลือกที่บางกว่านี้แล้วนะ เพราะว่าอาจจะทำให้หมึกแบบ เหมือนเห็น เห็นไปยังอีกหน้าหนึ่งแล้วอ่านแล้วลายตาได้นะ เออแล้วถามว่ามีกระดาษอื่นๆนอกจากกระดาษกรีนลีดไหม มีค่ะ มีแต่ว่าเราไม่ค่อยแน่ใจชื่อกระดาษนะคะ อย่างอันนี้เป็นเฮียสองของเมย์หนึ่งหนึ่งสองนะคะ ตัวเล่มเนี้ยเหมือนถ้าจำไม่ผิดพี่เขาบอกว่าเป็นกระดาษนำเข้าจากเกาหลี ถ้าจำไม่ผิดนะ เนื้อกระดาษมันจะดีกว่ากรีนลีดค่ะ อืม ใช่ คือแบบจับแล้วสัมผัสดูแล้วรู้เลยว่า ตัวตัวกระดาษเนี่ยจะจะดีกว่านะคะ มันเหมือนมันหนากว่าแล้วก็มันกว่า ตรงนี้ก็ใครดิวงานกับโรงพิมพ์ไหนก็ลองลองถามเขาดูว่ามีตัวเลือกกระดาษแบบไหนให้เลือกบ้างนะ แล้วก็เรื่องที่สองพูดถึงกระดาษหน้าปกบ้าง โอ้โห อันนี้ก็ตัวเลือกช้อยคือแบบเยอะมาก อ่ะพูดถึงมาตรฐานก่อนแล้วกัน มาตรฐานที่ใช้กันทั่วไปคือกระดาษอาร์ตการ์ดค่ะ กระดาษอาร์ตการ์ดความหนา สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ กระดาษ option อื่นๆ อันนี้คือไปไปศึกษามาแล้วว่ามีกระดาษอะไรบ้างนะคะ อ่ะเรามาดูกันคืออันนี้ก็ขอให้ทางโรงพิมพ์เนี่ยช่วยพิมพ์หน้าปกเล่มใหม่ที่ที่มีแผนจะทำในในช่วงปลายปีเนี่ยออกมาให้ดูหน่อยว่าเนื้อสีความสวยมันจะออกมาเป็นแบบไหนบ้าง
มาดูกระดาษพิเศษทั้งสี่แบบกันค่ะ ตัวแรกเรียกว่ากระดาษมุกนะคะ เนื้อของกระดาษก็จะมีความเป็นกากเพชรแวววาววิบวับวิบวับนิดๆนะคะ นี่คือส่วนของสีดำกับสีขาว ของจริงจะมันจะมีความดำสนิทกว่าในกล้องนิดนึงนะคะ ต่อมาเป็น กระดาษหนังค่ะ ตัวนี้ texture ก็ตามชื่อเลย คือ จะมีความเป็นลายแบบเหมือนลายหนังกระเป๋าเลยค่ะ สีดำกับสีขาว ต่อมาคือกระดาษรัตติคัตนะคะ ตัวนี้เนื้อกระดาษจะเหมือนกับกระดาษวาดเขียนค่ะ ความมันความเงาจะไม่เท่ากับสองตัวก่อนหน้านี้ กระดาษเนื้อกระดาษตัวนี้คิดว่าน่าจะเหมาะกับพวกงานสีน้ำมากกว่า ถ้าปกใครเป็น เอ่อ ปกภาพวาดสีน้ำเนี่ย คิดว่าใช้กระดาษตัวนี้น่าจะออกมาสวยเลยนะคะ อันนี้เป็นส่วนของสีดำกับสีขาวค่ะ ส่วนตัวนี้คือกระดาษคีย์คัลเลอร์ เนื้อกระดาษจะมีความเป็นคล้ายๆกับกระดาษมุกเมื่อดูด้วยสายตา แต่ว่าจะไม่มีความแบบวิบวับวิบวับ มันจะเหมือนเป็นเหมือนลายไม้ โดยส่วนตัวแล้วอะเราชอบกระดาษคีย์คัลเลอร์ที่สุดในทั้งสี่แบบนะคะ อ่ะ ทีนี้มีอีกตัวหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือกระดาษอาร์ตการ์ด ซึ่งตัวปกใหม่ที่เราลองสั่งทำเนี่ย เราไม่ได้สั่งอาร์ตการ์ดมาด้วย ก็ให้ดูเป็นของเล่มนี้แทนนะคะ ตัวเล่มนี้ใช้กระดาษอาร์ตการ์ด สองร้อยห้าสิบ กรัม เนื้อกระดาษของอาร์ตการ์ดเนี่ยก็จะไม่ได้มีลูกเล่นหรือว่าสัมผัสพิเศษเหมือนกับอีกสี่ สี่ตัว เนื้อมันจะเป็นแบบเรียบๆเลยนะคะส่วนเรื่องของราคาเนี่ย ตัวพวกกระดาษพิเศษอะก็จะมีความแพงกว่ากระดาษอาร์ตการ์ดอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทต่อเล่มค่ะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละโรงพิมพ์ด้วยว่าจะเสนอราคาให้นักเขียนที่เท่าไหร่นะคะ
สิ่งที่เราเลือกแต่งตัวให้นิยายหลักๆก็จะมีเรื่องของกระดาษเนื้อในกับกระดาษหน้าปก ทีนี้มันก็จะยังมี option อื่นๆอีกเยอะมากเลย เช่นขอขอยกตัวอย่างเป็นเล่มนี้อีกแล้วกันเนาะ อ่า อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าแจ็คเก็ตค่ะ อุ้ยไหล อุ้ย ของแถมเยอะ อ่ะ อย่างของเล่มของพี่เมย์เนี่ย เขาก็จะมีเหมือนเป็นปีกปก เป็นปีกแจ็คเก็ต เออทำมาเหมือนเหมือนพวกหนังสือ หนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นเลย ก็คือแบบมีมีมีปีกมาอย่างเงี้ย มีปีกให้ ซึ่งแจ็คเก็ตเนี่ยมันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือถ้าใครที่ทำนิยาย สิบแปด บวกที่ว่าหน้าปกแบบโอ้โหแรงจัดๆเลยอะแบบปกเปลือยนมมาตูดมาอะไรอย่างเงี้ยบางทีต้องเข้าใจว่าลูกค้าทุกคนอาจจะไม่สะดวกที่จะมีหน้าปกรุนแรงอยู่บนชั้นหนังสือบางคนอาจจะแบบเขินเพื่อนมาบ้านเขินพ่อเขินแม่อันเนี้ยเราก็แนะนำว่ามีมีแจ็คเก็ตเพิ่มอ่ะดีข้อดีของแจ็คเก็ตเนี่ยมันไม่ใช่แค่ เอาไว้ปิดบังซ่อนเร้นเท่านั้นนะคะคือมันยังสามารถทำเป็นลูกเล่นอื่นๆได้อีกด้วยเดี๋ยวจะขอยกตัวอย่างเป็นหนังสือการ์ตูนเรื่องบ้านแสงตะวันเรื่องนี้แล้วกันเราว่าเขาทำได้น่ารักมากคือปกเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะส่วนข้างใน เออมันก็จะแบบเป็นอีกรูปหนึ่งเออก็คือเหมือนเหมือนเป็นอีก story หนึ่งให้คนได้เออคนรับก็จะรู้สึกแบบว้าวอ่ะน่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยในนิยายเนี่ยเราก็สามารถสั่งทำหน้าสีเพิ่มเติมได้นะคะซึ่งก็อาจจะมีต้นทุนที่แพงขึ้นนิดนึงอ่ะอย่างเงี้ย อ่ะตัวเป็นเป็นตัวอย่างนะคะอ่ะอย่างของพี่เมย์ก็เหมือนกันค่ะก็ข้างในก็จะเป็นหน้าหน้าสีเนาะ หน้าสี ตอนแบ่งตอนเขาก็ทำเป็นหน้าสีด้วยนะคะ นี่อีกเรื่องหนึ่งคือตัวนี้ก็นักเขียนหลายคนก็นิยมทำมากเลยคือการ เขาเรียกว่าอะไรนะ ปั๊ม ปั๊มอะไรอะ สปอต ยู วี ใช่ ยิงสปอต ยู วี คือเห็นไหมคะว่าตัวอักษรตรงชื่อเรื่องของของของเล่มเนี้ยมันก็จะแบบมีความวิ่ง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 อย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกว่าปั๊มทำสปอต ยู วี เนาะซึ่งตัวนี้ก็จะมีต้นทุนที่ค่อนข้างสูงแต่แต่มันก็ดูแบบเออมันก็ดูแพงขึ้นนะเนาะหนังสือไอเดียหลักๆสำหรับการทำเล่มก็จะประมาณนี้ค่ะแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปจะไปพูดถึงเรื่องของพรีเมียมกันว่ามีไอเดียของพรีเมียมแบบไหนบ้างที่น่าสนใจนะคะก่อนกดปิดคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้เราด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ